อ่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ Chai Thaigamer ก็จะมาเล่นเกม Fear Extraction Point นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องเสริมที่ต่อมาจากเกม Fear นั่นเองนะ แต่ว่าทางทีมงาน Monolith เนี่ยไม่ได้เป็นคนทำนะครับ จะเป็นอีกทีมหนึ่งแทน ซึ่งก็คือ TimeGate Studio นะครับ แต่ว่าทางทีมงาน Monolith เขาก็บอกว่าไม่จะไม่นับเนื้อเรื่องเสริมเป็นไทม์ไลน์หลักของเกม Fear นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อเป็นเนื้อเรื่องอีกแขนงหนึ่งนั่นเองนะ คือขนานกันไปนะครับ อ่ะ เรามาก็เอ่อมาเริ่มกันเลยดีกว่านะ เกม Single Player นะ New Game อ่ะ ก็มีอยู่สี่ระดับเหมือนเดิมครับกับเหมือนกับเกม Fear ภาคแรกเลยนะ อะไรเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นใน Low Difficult ระดับง่ายสุดเลยแล้วกัน ความเดิมจากตอนที่แล้ว โอ้โห นิวเคลียร์ลง หลังจากนั้นก็มีฮอมารับนะ
There he is.
อ่า ฉากจบของ Fear หนึ่งก็จะ เป็นอย่างนี้
We still don't know the extent of the damage.
นั่นเองนะ
We haven't been able to get through to anyone since the explosion. What about Alma? What happened to her?
อุ้ยเสียง
What was that sound?
เสียงอะไร อ๋อ สุดท้ายฮอก็ร่วงนะครับ
Is coming. I've seen it in my dreams. Fire sweeping the earth, bodies in the streets, cities turned to dust.
อ่า นี่ก็คือร่างแฟตเทลที่นอนตายอยู่นั่นเอง
Retaliation.
โอ้ย สภาพ โอ้ย ฮอร่วง โอ้ย อืม
Looks like we're all still alive.
Small favors.
ทั้งฮอลิเดย์แล้วก็ น้องจินก็รอดมาได้ทั้งคู่นะ
I can't reach anybody on the radio. Something's blocking the signal.
เหมือนจะอยู่ ในเอ่อ
That's not good.
อาคารสักแห่งหนึ่งนะเนี่ย
Find another way down. You're in no condition to climb through that hole.
I'm fine.
Sure you are. Let's move.
โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะต้องออกไปจากที่แห่งนี้นั่นเองนะ ออก ออกไปจากตึกนะครับ อ่ะ เอาเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ไอ Health Booster Reflex Booster ที่เก็บมาได้ทั้งหมดหายเกลี้ยงเลย <laughs> ภูมิคุ้มกันกูหายหมดเลย โอ้โห สงสัยต้องฉีดเพิ่มแล้วนะมั้งเนี่ยภูมิคุ้มกันเนี่ย โอเค โอ้โห นี่อาคาร โอ้ไฟไหม้เต็มเลย โอเค ตรงนี้มีกระเป๋าพยาบาลด้วยนะครับ เก็บ อ่า เก็บได้ประมาณสิบกล่องนะ อุ้ย เอาอุ้ย อาคารไม่คงที่เว้ย ไปปะ โอเค เดี๋ยวเรา นี่ครับ กดนั่งตรงนี้นะ นั่นแหละ เอ้ย ล่วง ล่วง เอ้ย ล่วง ล่วง เอ้า โถ แผ่นไม้ โอเค เราไปทางนี้กันต่อ
We made it to the roof. Man, it's dark.
มืดหมดเลยอะ โอเค เดี๋ยวเราลงบันไดนะครับ
Hang on.
อ่า
I'll drop the flare. We're going to make our way down the fire escape.
ดูเหมือนว่าฮอลิเดย์โยนพลุไฟไปทางนี้นะ เอาแหละ เดี๋ยวเราเข้าไปทางด้านนี้นะครับ เอ้ย อุ้ย ท่อแก๊สรั่ว อุ้ย เอ้ย อุ้ย เอา โอ้โห เอา ปิดเลย <laughs> ไม่เอาแล้ว โอเค ลงไปทางด้านนี้นะครับ อ่า โอเค ลอดมาทางด้านนี้ อุ้ย เอา อุ้ย แผ่นดิน โอ้ย อาคารไม่มั่นคง ตรงนี้มีกระแสไฟฟ้ารั่วนะ เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะครับ อะไรอ่ะ เฮ้ย ผีเด็ก คุณแม่ คุณแม่มาหลอก ฆ่าให้หมด ไม่เอาคุณแม่ อย่า อย่า อย่านะ อย่ามาหลอกหนูเลย โอเค กดปิดกระแสไฟฟ้านะครับ เอาแหละ ไป อ่า เรียบร้อยแล้ว ไป โอเค มาถึงด้านนอกแล้วนะ
Hmm. You asleep?
He's dormant. When Fettel was killed, the replica's deactivated.
พวกทหารโคลนที่ยืน
He's dead now.
เฉยๆอยู่นี่นี่นะครับ ก็คือ
I wanted to examine him.
ไม่มีใครสั่งการนั่นเองนะ
Preemptive strike.
ซึ่ง
Keep your radio on and we'll hook up down the road.
ซึ่งแฟตเทลอ่ะจะมีพลังจิตในการควบคุมทหารโคลนได้เป็นล้านนะครับ ที่ยืนนิ่งๆนี่แสดงว่าแฟตเทลตายแล้วนะ ไป โอเค ได้ปืนมานะครับ เป็นปืนกลนะ ห้าสิบนัด อุ้ย โอ้ย เอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ ฮอใครอะ ฮอลุงตู่เหรอ
Oh, I sure as shit hope that wasn't our ride.
สงสัยฮอลุงตู่ไม่ได้มาตรฐานครับ <laughs> ขับแล้วก็ล่วงลงไปเลย เออดีสมน้ำหน้า <laughs> โอเค เก็บกระสุน เก็บกระสุนให้หมด โอเค นี่โอ้ทหารยืนนิ่งเลย นี่แนวโบกครับ โบก อ่ะโบก อ่า
Something's not right.
นี่เนี่ยไอทหารทหารคอฟอ
What, apart from the obvious?
นี่เนี่ย
For starters,
นี่เนี่ยคอฟ อ
this city is empty.
There must have been a radioactive element to the origin explosion and the city was evacuated.
เคมีกระเป๋า พยาบาลด้วยนะครับ แล้ว ก็ มีลูกซองให้มา ด้วย
Cities don't empty this quick.
โอเค ตรงข้างหน้า ตรงข้างหน้านี้นะ มันจะมี อ่า ไอเทมลับอยู่นะ
It's Alma. It's got to be Alma.
เอามา
The ghost kid?
She's a lot more than that. We're in a lot of trouble. Ghosts don't create temporal and spatial anomalies.
Looks like our girl's got a new hobby then.
ผีเด็กอัลมานะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น Reflex Booster Sinopharm นะครับ เพิ่มได้ตึงเดียว <laughs> เก็บมาได้ทั้งหมดกี่หลอดก็ไม่รู้ ยาวเฟ้ยเลย นี่หายหมดเลยอ่ะ หายเกลี้ยงเลยอ่ะ เอาละ นี่เนี่ย ต่อยครับ เอากระเอากระสุนมา อ่า เอากระสุนมา เอาแหละ โอเค เข้าไปด้านในนี้ ไป Unknown Origin อุ้ย เฮ้ย แฟตเทล ยังไม่ตายอีกเหรอ
I know it doesn't make sense. Not much does anymore. You killed me.
แกฆ่าฉัน
I didn't like that.
ฉันไม่ชอบเลย เวรแล้ว เวรแล้ว แฟตเทลมันฟื้นมาแล้ว ใครปลุกมันมา โอเค หมด หมดหรือยัง อะไรอ่ะ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห นรกแตก โอ้ โอเค เก็บ เก็บอาวุธให้หมด โอ้เป็นรูเลยอะ โอเค เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างนี้นะครับ เอาละ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องหลบหลีกไอ้พวกทหารเรปิก้านะครับ อะไร ลงทางไหนอะ ทางนี้นะ เอาละ โอเค มีกระเป๋าพยาบาลให้ด้วยนะครับ ไอ้กล่องนี้นี่ กล่องนี้นะครับ ที่มีโลโก้แบบนี้นะ หรือว่ามีโลโก้อันนี้นะ สามารถทุบได้นะครับ อ่า ก็จะมีเอ่อไอเทมลับมาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ อุ้ย ก็จะมีไอเทมลับนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น Health Booster Sinovac นะครับ <laughs> ภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ฉีดจนแขนพรุนหมดแล้วเนี่ยกู โอเค อ๋อ ทำละ ทุบประตูได้ด้วยนะ นี่เนี่ย สายดุ สายดุ เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ ผีเด็กเหรอ ผี ผีอะไรวะ นี่เนี่ย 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 อ้าว อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย ล่วงให้หมด หมด หมดหรือยัง หมดแล้วนะ นี่เนี่ย พุ่งไปเลย โอเค กระเป๋าพยาบาลเก็บมา อ้าย อย่า นี่เนี่ย โอเค ตรงนี้มีเกาะให้ด้วยนะครับ โอเค เก็บกระสุนให้หมด โอเค ทุบ มีอะไรเปล่า อะไรอะ ผีเหรอ อย่ามาหลอกดิ ไม่เอานะ อย่านะ ไม่เอานะ เอ้ย มาแล้ว เอ้ย ตัวอะไรอะ พุทโธธัมโมสังโฆ ลิโพ กระทิงแดงแสงโสม อย่ามาหากูเลย โอเค ไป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  โอเค ตรงนี้มีระเบิดมือให้ด้วยนะ แล้วก็มีกระสุนปืนกลให้นะครับ นั่นแหละ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างนี้นะ เออ ผี อุ้ย อุ้ย โดนอะไรอ่ะ นี่แน่ยิงถังแก๊สเลย นี่แน่ถังแก๊สไป ปุ้ง <laughs> นี่เนี่ยปุ้ง โอเค มีระเบิด โอเค หมดหรือยัง หมดแล้วนะ โอเค ไม่มีแล้วนะ ไป ยิงหลอนๆอยู่ ถังแก๊ส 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 เอ้ย นี่เนี่ย ออกไปเลย ปุ้ง ออกไป โอเค โอเค เคลียร์ เอาล่ะ ตรงนี้มีกระเป๋าพยาบาลให้เก็บด้วยนะ มีอะไรปะวะ ไม่มีนะ โอเค เราปุ๊บ อันนี้ก็มีกระเป๋าพยาบาลเช่นกันนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะครับ มีอะไรปะวะ ไม่มีนะ อย่ามาหากูเลย เออ โอ้ย ผีไปนู่นแล้ว เออ โอ้ย ไปไปไป เดี๋ยวเราขึ้นไปทางด้านนี้นะครับ โอ้ พุ่งไปนู่นเลย เสียงอะไรวะ อ้าว เฮ้ย ทำไมเป็นเงี้ย เฮ้ย ประตูอะไรอะ หลอน ไม่เอา อ้า หาย โอ้ย อ้าว เฮ้ย ไปไหนวะ กลับบ้าน ไม่เอาแล้ว ยกเลิกภารกิจครับ <laughs> โอเค เป็นอะไรวะห้องนี้ ห้องโล่งๆนี่หว่า ไปดีกว่า ไปไปด้านนี้นะครับ โอเค
I got Jin.
Freaks fucking took her.
ฮะ เฮ้ย มัน
She saw, I don't know what, in the shadows and went over to investigate.
เฮ้ยใครเอา ตัวจินไปอะ จิน จิน น้องจินโดนลักพาตัวไปนะ ไม่รู้ว่าใครเอาไปเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไปนี่ครับ เข้ามาทางด้านนี้นะ มีระเบิดมือให้เก็บนะ แล้วก็ด้านขวาก็จะมี Health Booster Sinovac นะครับ อ่า เพิ่มมาอีกห้าแต้ม โอเค เดี๋ยวเราขึ้นมาทางด้านนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะมีไอเทมอยู่ด้วยนะ มาแล้ว โอเค มีกระเป๋าพยาบาลให้ด้วยนะ โอ้ย กล่อง ไป เข้ามาทางด้านนี้ มาเข้ามาไอทหารโคน นี่เนี่ย มาเข้ามา รออยู่ นี่แน่ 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 มาเข้ามา นี่แน่ นี่แน่ เละ นี่แน่ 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 โอเค รีเฟกหมด <laughs> ให้น้อยมาก นี่มีอะไรพอจะ โอเค ไม่มี โอ้ย ไปนู่นไป มา มีอะไร มี มา มา โอเค ตรงนี้มีเกาะ โอ้ย โอ้โห ยังมีหลงเหลือไว้ โอเค ตรงนี้ไปไม่ได้นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะครับ เฮ้ย ทหารโคน เวียนเนี่ย อ่ะ ไหนอะ นี่แน่ มา นี่เนี่ย เอาระเบิดไป ไป หมดหรือยัง นี่ นี่กระเด็นไป นี่ มา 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 นี่เนี่ยปุ้งไปเลย หมดหรือยัง อันเนี้ย เนี่ย มา มา มีไหมมีป่ะ หลงเหลือเหรอ หลงเหลือไหม ไม่ ไม่เหลือแล้วนะ โอเค ป่ะ อืม โอเค ทางสะดวกแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว อุ้ย นี่เลย เฮ้ยเฟสเทล โอ้โห ตามมาหลอก โอเค เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะครับ ตรงนี้ล็อกนะ ไปไม่ได้ อะไรอะ Unknown Origin เฮ้ย แม่ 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 อย่ามาหลอกหนู แม่ อย่ามาหลอกหนูสิ
Hmm. Here we are, brother. I seem to be a little worse for the wear. And you,
และนาย
you are prey.
นายคือนักล่าเหรอ
I'll leave the two of you alone.
อะปล่อยให้เราอยู่กัน ปล่อยอยู่กันสองคนเหรอ เอ้ย ผีมา อะไร แม่ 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 อย่ามาหลอกหนู แม่ไม่เอานะ เอ้ย โอ้ แม่คลั่งแล้ว โอ้ย แม่ อย่า อย่า อย่าทำอย่างนี้กันหนูนะ ไม่เอา เออ ผีมา โอ้ ผีมา ผีมา เอ้ย เอ้ย เก้าอี้ เก้าอี้ โอ้โห เอาเวล็อกอีก เอ้ย เอา เออ หนี โอ้ย แม่คลั่ง <laughs> หนีดีกว่า ไม่เอาแล้ว โอ้โห ไฟไหม้บ้าน จ่ายค่าเสียหายกันเองนะ ฉันไม่ได้ทำนะ Interval สอง Flight นะครับ เอาละ เดี๋ยวเรา เตรียมสมทบกับ Holiday นั่นเองนะ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ